วิถีอินฟลูเอนเซอร์ใส่ทุกอย่างต้องดี
หลังกล้องอีกเรื่องหนึ่ง
เอกอั๋น Channel มานะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราเอก
สวัสดีครับ อ่าน
รีวิว
รัว
วันนี้ครับเราพบกับร้านดากอนบุฟเฟ่
ๆไม่ใช่ฮะอันนั้นร้านกิน
รีวิว
มาอันนั้นของกิน
เนื้อดี
อันนั้นของกินอันนี้รองเท้าอันนี้รองเท้า
อ๋อ วันนี้มารีวิวเรื่องรองเท้า
ครับ
วันนี้ครับกับรุ่น Nike Air Zoom Freak 4 ใช่พูดถึงรุ่น
รุ่นที่สี่แล้ว
4 ก็จะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจาก
อันเต้ ตูคัมโป
ชื่อเรียกยากมาก
ออกเสียงถูกป่าวะ
อืม
กล่องสวยมากครับกล่องสวยมากสีสวยสีสวยให้ดูกล่องกันคร่าวๆนะครับตรงนี้ให้ผมจะให้ดูนิดนึงการสะกดคำ
สีก็สวย ครับ
เฮียสะกด
อันเต้ตู คอนโป
อันนี้เรียกว่าออกอ่านออกเสียงเฮียสะกด
อืม อ๋อ ANTETOKOUNMPO
กี่ตัวเฮีย
ไม่ได้นับเลยอะ
นับดิ13 ตัวอักษร
13ตัวอักษร
แล้วมีตัวอักษรที่ไม่ซ้ำกันถึง10 ตัวเฮีย
เออว่ะ
ใช่ไหม
เออว่ะ
นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ของนักบาสคนนี้เฮีย เป็นที่สับสนงงงวยของนักบาสทั่วโลก
ตระกูล ตระกูลเขาคิดมาแล้ว
ตอนเขาดังใหม่ๆเฮียใครนะใจแอนใจอิท
อืม เออใครอ่ะเออใครอ่ะ
ยานิด
ยาแน่น
ยาแนวไม่ใช่นามสกุลเลยนะเฮีย
<laughs> เอาเจอถูกถูกโป้
โบโป้คอมเนี่ย
เออจะเป็นอย่างนั้น ใช่
ชื่อยาวมาก
จะเรียกยากจะเรียกยาก
ซึ่งที่ประเทศจีนครับเขาก็มีชื่อเสียงอยู่บ้าง
ครับ
เขาเลยให้ฉายาว่า Letter Bro
letter ที่แปลว่าตัวอักษร
Bro ก็พี่น้องคืออันเต้ดูคัมโปเนี่ยมันเป็นนามสกุลก็คือเหมือนแบบตระกูลอันเต้ดูคัมโปเขาก็เลยเรียกว่า
พี่น้อง ครับ อ่า
Letter Bro
โอเค
ซึ่งเป็นที่มาของสีนี้ครับ
อ่าฮะ
มันมีที่มานะครับซึ่งเฮียจะสังเกตเห็นตรงโลโก้
ครับ
swoosh Nike กลับด้าน
ครับ
มองเข้าไปเนี่ยมอง
มีตัวอักษร
มีตัวอักษรเนี่ยอันเต้ดูคัมโปอยู่ในนี้
ก็คือนามสกุลเขานั่นแหละ
เขาบอกว่ามันกวนกันเหมือนเป็นซุป
อ่า
ในภาษาจีนเขาเรียกว่าทังคือซุป
อ่าอ่าอ่า
ซุปอันเต้ดูคัมโป
ครับ
ผสมอยู่ในนี้นี่คือที่มาของการดีไซน์
โอเค อือหือ
นะครับมันมีความหมาย
ครับ
สำหรับรุ่นนี้นะครับต้องพูดถึงในเรื่องของจุดเด่นของเขา
ครับ
นะครับนั่นก็คือระบบรองรับแรงกระแทก
อืม
นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาให้มาครับเฮีย
ครับ
คือ ตัวโฟม
อืม
ผมเข้าใจว่าคือลักษณะโฟมอ่ะ
อืม
มันน่าจะเป็นไอเนี่ย
React ไหม
โฟม React
อ่า
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคือข้อมูลนะเขาไม่ได้บอกมาแต่ว่าลักษณะของริ้วๆตรงส้นเนี่ย
นิ่มๆครับ
มันเหมือนกับ
มันเหมือน React
โฟม React เดิม
ใช่
ซึ่งผมเท่าที่ผมใส่ดูเนี่ยมันก็มีความนุ่มคล้ายๆที่เป็นโฟม React
ครับ
นะครับซึ่งโฟม React ตัวนี้ไม่ได้ให้มาแบบ full range
อืม
นะครับมันมีการ เจาะรูเนี่ย
อืม
เว้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยหายไป
เหมือนแบ่งพื้นที่
แบ่งพื้นที่เพื่อลดปริมาณโฟม
อืม ครับ
ทำให้น้ำหนักเบาขึ้น
ครับ
ลดตรงกลางไม่พอเนี่ย
อืม
ลดตรงก้อนซูมด้วย
อ่าฮะ
คือตรงนี้ข้างในมันจะกลวงๆแล้วเอาซูมเข้าไปยัดแทน
ครับ อ่า
เพื่อให้ลดน้ำหนักของโฟมนั่นเอง
ครับ
ดังนั้นคู่นี้จึงมีน้ำหนักที่เบามากๆครับผม
ใช่ก็เลยบอกว่ารู้สึกเบาเลยนะ เบาเลย
อันนี้คือข้อดีข้อที่ 1ข้อดีข้อที่2ว่าด้วยเรื่อง
ครับ
Air Zoom ที่เขายัดเข้ามาเนี่ย
อืม
Air Zoom ตรงนี้ถ้าเราดูเนี่ยเหมือนแบบโหเฮียก้อนเบ้งๆเลยนะ
มันมีสองฝั่งไงมันเลยดูเหมือนยาวนะ
คือใต้เท้าก็เห็นเลยสองฝั่งยาวๆใหญ่ๆเลย
อ่า
มันไม่ใช่มาก้อนเดียวใหญ่ๆเฮีย
สรุปเป็นแก้มสองอัน
เป็นแก้มลิง
สองอัน
นึกถึงหน้าแอนเต้ไว้
โอเค
<laughs> มี2แก้มเป็น Air Zoom 2ก้อน
โนกโนก โอเค
นะครับเขาใส่ Air Zoom 2ก้อนเป็น เท้าด้านนอกกับเท้าด้านใน
ครับ ครับ
นะครับการที่แยกอย่างเงี้ยเพื่อให้การตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวซ้ายขวา
มันเป็นอิสระเลย
ภาพที่ชัดเจนที่สุดคือการเคลื่อนไหวแบบ Euro Step นึกถึงยานิส
อ่าเนี่ยนะเขาอย่างนี้เลย
เล่น Euro Step
อ่า
การที่มีซูม2ก้อนแบบนี้ครับทำให้มันตอบสนองทั้งการดีดเข้าดีดออก
อ่า
ได้แบบมหัศจรรย์
เหมือนมีสปริงสองอัน
เหมือนมีสปริง2อัน
อ่าอ่าเข้าใจละ
แล้วซูมก้อนใหญ่มากนะครับทำให้
โอเค
feel การเด้งเนี่ยได้แบบเต็มๆซึ่งตรงนี้ผมได้ไปลองมาแล้ว
อืมอืม ครับ
บอกเลยว่าเข่าบิด
เด้งทั้งคืน
มันเด้งเข่าผมแข็งแรงไม่พอ
เด้งทั้งคืน พี่เอกบอกกับเฮียว่าเฮียแม่งใส่แล้วเหมือนกับเราต้องวิ่งตลอดเวลา
คืออย่างนี้เฮีย
เหมือนต้องดีดตลอดเวลา
ด้วยความที่ Air Zoom มันก้อนใหญ่
อ่า
แล้วมี2ก้อนเวลาคุณ
ครับ
Euro Step หรือคุณ lay up เนี่ยเด้งซ้ายเด้งขวาเนี่ยเด้งแบบรู้สึกได้
อืม อืม อืม
ให้ feel ที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีการตอบสนองตลอดเวลา
ครับ
แล้วมันทำให้หน้าเท้าแหละมันเหมือนถูกเราต้องยืนเขย่งเขย่งหน่อยอ่ะ
อ่า
เหมือน Mister Spring Man อ่ะดึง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 หน่อยอ่ะเหมือนเตรียมเด้งตลอดเวลา
เหมือนต้องเตรียมเด้งตลอดเวลา อืม
คือหน้าเท้าคู่นี้แม่งแบบ บังคับให้มึงเด้ง
เรียกว่าสายดีดถูกใจแน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าคุณออกตัววิ่งคุณ lay up คุณ
ครับ
Euro Step
ครับ
กระโดด rebound ต้องการแรง speed แรงสปริงหน้าเท้ารุ่นนี้ Air Zoom รุ่นนี้สุดยอด
นี่คือคำตอบ
ถูกต้อง
โอเค
การดีไซน์ของเขาเฮียมันไม่ได้วางมาแบบแบนๆ
ครับ
เขาบอกว่า มันวางแล้วเอียงนิดๆไปข้างหน้า
อือหือ
นึกถึงสปริงเราตอนเราออกตัววิ่ง100 เมตรอะ
อ่าเหมือนมีตัวเหยียบ
ถีบพึกเอาไว้
อ่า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 เข้าใจละ
คือเขาวาง Air Zoom มันเอียงนิดๆ
ครับ
แต่ผมมองงี้ผมไม่รู้ว่ามันเอียงยังไง
อาจจะเอียงอยู่ด้านในที่เรามองไม่เห็น
คืออย่างนี้เฮียดูซูตรงนี้มันโค้งขึ้นเหมือนแอร์มันก็จะ
อ่า ใช่
ประมาณนี้แอร์จะ swoosh ตามนิดนึงมันมีองศาการเอียงนิดนึงครับทำให้การดีดเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้าได้มากขึ้น
อืม ครับ เรียกว่าพร้อมเขย่ง
อันนี้คือเรื่องของการดีไซน์เพราะนั้น
ครับ
ซูมแอร์นะครับแล้วก็ตัวโฟม
อืม
อะไรนะ
React
<laughs> ตัวโฟม React เรียกได้ว่าสมดุล
ลงตัว
นุ่ม
อืม
และดีดหน้าเท้ามากๆตรงส้นมีแอร์ไหมไม่มี
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าตัว ตัวโฟมตัวนี้มันรับน้ำหนักแรงกระแทกได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมใส่แล้วกระโดด
ครับ
rebound อ้วนๆใหญ่ๆนะครับไม่
หายห่วง
รู้สึกสะท้านเข่าถือว่าใช้ได้แต่ที่สำคัญคือเรื่องของ
อืม อืม
balance
ครับ
เห็นไหมการเจาะโฟมเนี่ยที่มันมีเว้าๆเนี่ยคือถ้าคุณนึกถึง
อืม
Air Zoom Freak รุ่นที่3เฮีย
ครับ
ผมจะรู้สึกว่าส้นมันกลมๆเล็กๆแล้วก็เว้าๆมีความรู้สึกว่าส้นมันจะแบบ
มันจะเล็กไปนิดนึงอืม โยกโยกหน่อย
โยกๆหน่อยแต่ตัวนี้เขาทำให้มันฐานมันกว้างขึ้น
อ่า เหมือนปรับแก้มาละ
ปรับแก้มันหน่อยผมจะมีความรู้สึกว่าเวลาเรากระโดดตุบตับหรือวิ่งเนี่ย
อืมอืม มั่นคง
มันคงมากขึ้นนั่นเองซึ่งถือว่าแก้ปัญหามาได้ดีทีเดียวครับโอเคเลยนะ
อืม ครับ อืม
ในส่วนของช่วงกลางเท้า
ครับ
มันเหมือนกับว่าการเว้าตรงนี้ทำให้มันบิดได้ง่าย
อืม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 
มีการแบ่งส่วน
อืม
เขาเอาซูทตัวนี้มาแก้
ครับ
ซูทยางตัวนี้ทำมายาวๆเนี่ยมาเชื่อมเนี่ย
อ่า
นะครับกับโฟมที่ยกสูงขึ้นมาจนถึงช่วงบนของเท้าเนี่ยทำให้การ
ครับ
support การบิดเนี่ยมันดีขึ้น
นี่เพียงจะลองบิดบิดไม่ได้นะบิดยากเหมือนกันนะ
ถ้ามึงบิดได้นี่จ่ายตังค์เลย
<laughs> โอเค
<laughs> นะครับก็คือเขาทำช่วยขึ้นมานิดนึงโอเคมันอาจจะไม่ได้มี
อ่า
shank plate
ครับ
หนาๆแข็งๆนะครับแต่มันก็มีส่วนนี้เข้ามาเสริมซึ่งถือว่าพอใช้ได้
อืม ครับ
นะครับอ่ะลาย traction เนี่ย
อืม
traction ตัวเนี้ย คือมองเผินๆน่ะ
อืม
มันเหมือนไอเนี่ยเวลาเฮียดูพวกแผนที่ภูมิอากาศอะ เส้นลุงเส้นแวงขึ้น
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
มันเป็น computer graphic design เขาดีไซน์มาแล้วว่าเท้าเราเนี่ยเวลาออกตัวซ้ายขวาขยับแรงเบียดแรงบีบอะไรมันอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ อ่า
มันก็เลยเป็นลายกราฟิกนี้ออกมา
ครับ
ซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกในการเล่นผมรู้สึกเลยว่าหนึบ
คือ อืม
หนึบแบบหายห่วง
อืม
ดีดหน้าดีดหลังซ้ายขวาหมุนตัวหายห่วงเฮีย
อืม ครับ ครับ
ฝุ่นเยอะเฮีย
ก็เอาอยู่ไหม
พอฝุ่นเยอะก็ percentage มันก็ลดลงมาตุ๊ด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 
ก็น่าเป็นห่วง
ก็ต้องปาดหน่อย
โอเค
ปาดปุ๊บหนึบแป๊บวิ่งไปแป๊บหนึ่งปาดใหม่หนึบต่อ
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ยเราไปลองในสนามปาเก้
ครับ
มันมีฝุ่นเคลือบผิว
ฝุ่นก็จะเยอะหน่อย
มันจะดูดฝุ่นหน่อย
อืมอืมอืม
นะแต่ว่ายังให้ความหนึบที่ใช้ได้
แต่สัมผัสได้ว่าจะมีความนุ่มในระดับหนึ่ง
ถูกนะครับก็คือถ้าคุณปาดหน่อยละเรื่องฝุ่นก็หมดปัญหาความหนึบถือว่าดีใช้ได้นะครับไม่ได้แย่อะไร
ไม่แข็งจนเกินไป อืมอืมอืม ครับ ครับ
นะครับคราวนี้มาในเรื่องของ material ตัว body
อืม
เป็นผ้าตะข่ายไง
ครับ
ตะข่ายหลายส่วนเลยนะเชือกเอาหน้าเท้าเนี่ย
ใช่หลายชิ้นเลย
ตะข่ายเพนๆนี่แหละ
อืม
แต่สิ่งที่ดีก็คือเบาและระบายอากาศได้ดี
ถูกต้อง
มีการใช้ วัสดุฟิวขึ้นมาช่วงนิ้วโป้ง
อ่า
ช่วงฉีกง่ายก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับช่วงกลางเท้าก็เป็นตะข่ายแบบ
ครับ สองฝั่งไม่เหมือนกันเลยนะพี่เอก
ฝั่งนอกอะเหมือนใยเยื่อไผ่อะ
ใช่
เหมือนเยื่อไผ่เป็นธรรมชาติหน่อยเยื่อไผ่
ใช่ แต่ฝั่งในเนี่ยเป็นผ้ารู
เป็นเมชผ้ารูนะครับคือเรียกว่าการระบายอากาศหัวจดเท้า
ครับ หายห่วงเลย
สบายใส่สบายไม่มีอับแน่นอนครับและน้ำหนักเบาด้วยและที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าการที่ผมcross
แน่นอน ใช่
over แรงๆ
ครับ
หรือ Euro step แรงๆเนี่ย
ครับ
ไม่รู้สึกว่ามันจะขาด
ก็คือค่อนข้างแน่นกระชับ
ค่อนข้างเอาอยู่
ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะ เป็นข้อแนะนำแล้วกัน
อืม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 
คือทรงของ Freak 4หน้าเท้าค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียวครับ
ครับ
เหมาะกับ บ้านเราที่หน้าเท้ากว้าง
อูมบาน
ใช่
อืม
นะครับแต่ถ้าใครหน้าเท้าเรียว
ครับ
ผมว่าต้องไปลองไซส์หน่อย
เช็คไซส์นิดนึง
แล้วก็เวลาผูกเชือกแนะนำให้ผูกแน่นๆควรจะกระชับเลยเพราะว่าหนึ่งด้วยวัสดุข้างบนเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูง
ดึง ดึงจากนั่นแน่นๆ ครับ ครับ
ค่อนข้างจะขยับสบาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เชือกรัดหน่อยเพื่อให้มันอยู่ให้มันติดหน่อยเรื่องของล็อกดาวน์นะครับตรงนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แนะนำเชือกต้องแน่นนะครับเพราะถ้าคุณไม่แน่นสิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือเชือกมันจะสั้น
ครับ ใช่ อือหือ ครับ ครับ อ๋อเชือกรุ่นนี้แอบสั้นนิดนึง
นิดหน่อยแต่พอคุณล้างกระชับให้มันติดเท้าคุณจริงๆจะไม่มีปัญหาเรื่องเชือกสั้นแต่ถ้าใครมาเท้าอ้วนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ โอเค ก็ต้องดึงจาก
ก็ต้องล้างหน่อยล้างหน่อยนะครับเพราะอันนี้จะเป็นเรื่องของไซส์และล็อกดาวน์นะครับลิ้นรองเท้าอย่างข้างบน
ต้นๆอ่ะเยอะๆหน่อยอืมอืม ครับ ครับ
อย่างนุ่ม
ใช่
มีโลโก้ Freak อยู่
ครับ
แต่ฝั่งนู้นก็มีโลโก้อยู่เป็น
เป็นเหมือนพระอาทิตย์ ส่องแสง
นึกถึงแบบเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์เมื่อก่อน
อ่าฮะ
จะมีเข็มทิศการบอกเวลาบอกอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นผู้นำเงี้ยป่ะ
กูมั่วล้วนๆมั่วล้วนๆลิ้นครับหนาเงี้ยนุ่มทำได้ดีเวลาผมใส่เข้าไปคุณล็อกกระชับใช่ไหม
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค อืมอืม ใช่
มันเข้าแข้งเนี่ย
ใช่เพราะมันโค้ง
มันเข้าแข้งไม่บาดเนี่ยเพราะนั้นถุงเท้าถ้าคุณบางก็มีปัญหาถุงเท้าบางมีปัญหาส้นก็นุ่ม
ครับ อืมอืม อืม
บีบดูนุ่มมีบุฟองน้ำล็อกดาวน์พอสมควร
ครับ
นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการใส่ feeling ในการวิ่งการกระโดดไม่รู้สึกว่ามันเคลื่อนออก
ครับ แสดงว่าโดยรวมพี่เอกคือโอเคเลยชอบ
ล็อกดาวน์ดีใช้ได้
อ่า
จะติดเรื่องหน้าเท้ากว้างมากๆนี่แหละ
ต้องไปลองต้องไปลอง
ต้องรัดเชือกหน่อย
อืมอืม
นะครับ heel counter ตัวนี้ธรรมดาครับเฮียมีฝังอยู่ด้านในเป็นธรรมดาตัวนี้ไม่โดดเด่นเท่าไหร่
อืมอืมอืม
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกถ้าคุณรัดหน้าเท้าตรงนี้ล็อกดาวน์ได้ดี
ก็เอาอยู่แล้ว
ส้นจะไม่ขยับจะไม่มีปัญหาด้านนั้นเรื่องการสวมใส่สบายเท้ามากๆนะครับ
อืมอืม ครับ อ่ะค่าตัวเป็นไงพี่เอก
4,800 บาท
ครับ
นะครับถือว่าเป็นรองเท้าระดับกลางที่น่าสนใจในช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งใครหน้าเท้ากว้างหารองเท้าใส่ยากๆผมแนะนำนะค่อนข้างโอเคทีเดียว
เฮียจะบอกเลยว่า Nike ไม่ได้มีทุกรุ่นนะที่หน้าเท้ากว้างๆแบบนี้
มันแล้วแต่รุ่นไป
เออเพราะฉะนั้น
ดูเป็นรุ่นๆไป
อันนี้เป็นโอกาสดีของคนเท้ากว้างละ
ใช่ครับและราคาก็ดีด้วยนะครับนี่แหละนอกนั้นก็จะเป็นพวกองค์ประกอบการดีไซน์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโลโก้ของตัว
อืม ใช่ ใช่
Zoom Freak อะไรพวกนี้นะ
อืม
โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้ารุ่นนี้
ครับ หาซื้อได้ที่
แน่นอนต้องซื้อที่ Hoop Station นะครับทางหน้าร้าน
ครับผม
Flagship Store ที่สยาม Discovery หรือแม้แต่เว็บไซต์ www.hoopstationth.com
อืม ใช่ หรือใครเจอพี่เอกใส่รุ่นนี้อยู่
ขอลอง
เราไซส์12 2สะกิดเลยเดี๋ยวถอดให้ลอง
เผอิญว่า วันนั้นไม่ได้ใส่รุ่นนี้อยู่
ก็นัดกันก่อนล่วงหน้า
<laughs> โอเค
<laughs> ถ้าเจอขอลองได้
อ้าว ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube IG TikTok
ครับผม มีครบหมดแล้ว
มีครบหมดนะครับและอยากให้ทำรีวิวรุ่นไหนหรือสอนคอนเทนต์อะไรแนะนำกันได้นะครับ
บอกมา
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอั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 น Channel